สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ฮะวันนี้พาพี่น้องมาลงน้ำอีกครับ หนาวๆยามเช้าครับ พอดีพานดีเมื่อวานได้ปลาไปตั้งหลายตัวครับเรียกว่าเป็นสิบโล ฟังมันครับ พานดีของเรา
เล็กมาเด็ก
เขาสูบน้ำครับมันบก บกไปเยอะเลย สูบน้ำใส่อ้อยใส่อะไรแล้วครับ ปลาขึ้นดีอยู่ นี่ผมก็หวานแล้วขาแรก
ปลาช่อน
พูดอย่างงาม
วันนี้มันเม็ดเมื่อวานใด
หวาน พันดีได้ปลาช่อนไว้ตั้งสี่ห้าตัวไม่เห็นนี่
เก่า
เก้า มีแต่ใส่ครึ่งโล โลตัวหนึ่งทั้งวะ เอา
สอง
ฮะ
ปลาดุกสอง
เฮ้ย ได้การได้การวะนี่เดี๋ยวพา เล่นน้ำเลยวะนี่ ปลาขาวอะไรเนาะ เอาจัดไปครับผม บ่อนอะไรเจ๊กี้ผมหวานตรงนี้ ต้องถามผู้เชี่ยวชาญเนี่ยว่าไม้มันอยู่ตรงไหน <laughs> พอผมมาหวานมันแหลกเนาะ พันดีหวานหวานนี่ อ้าว ทางนู้นก็พุทธครับเดี๋ยวไปดูกันทางนู้นได้อันนี้ผมหวานไว้แล้ว เอ๊ะเตียนหลืม
สำรวจแปลงก่อน
สำรวจอะไร
แปลงป่า ไม่ลงไปเท้า
โอ้ยเห็น อุ้ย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 ตายแล้วโดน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าว ใส่สวยพี่น้อง เฮ้ย ได้แล้วได้แล้วปลาช่อนด้วย
ฮะ
ปลาช่อนปลาช่อน เฮ้ย
สายน้ำตื้นไหนตัว
นะ เออ
เออ
สวยสวย
ตาเขาเอาไปจอดคืนแล้ว
ตายน้ำตื้น <laughs> เล่นเราฝังไว้เลย โอ้ ดูยิกดูยิก เออ คือคือคือทำนี่ จะเห็นเป็นนินนี่ครับ สงสัยมีตัวเดียวพี่น้องเลย อ๋อหรือว่าหมานละอ่ะ อือ บุกเลย
หมัวเลย
ช่อนก็ช่อน ใส่สวย กลางจอมเลย ใส่หกเจ็ดขีดครับ สองสามขีดนี่ ของมัน มาพี่ลึกพี่ลึกเลยสินี่ยานะ
รู้ว่าเสียงแต่คงต้องคอย
เออปัก หนึ่งแต้ม สดสวยครับ เอ้า ต้องทำที่
ง่าย
โอ้โหอุ้ย ผ่านดีสว่าง งัดใส่สวยมากครับ สุด
ลมทุ่ม
หล่นโลไหม
ถึง
นี่
ขาดอีกขีดนึงจะถึง
อื้อวางงานสั้น โอ้ยเขาเคยมาเขารู้แหล่งตำแหน่งเนาะเขาเลย ยังว่าเป็นตอหมอครับผม ป๋าก็อยู่ตรงนั้นแล้วเว้ยเนาะ หน้าฝายครับ หนาว เย็นจ่อยเลย เอา มาดูกันละใหญ่แค่ไหนครับผม อืม มาแล้ว
ยึดปูน
มาแล้วมาแล้ว หน้ามันก็ตื่นตื่นหนึ่งอย่างนี้
ตรงนี้ไม่ตื้นนะครับ มันเป็นน้ำกระแทกลง
นี่เป็นหลุมเลยใช่ไหม
ผมกลัวอยู่
เบาลึกเบาลึก ไหน
อะไรนะ ไหนล่ะป่า
อ๋อไหน
ฮึ
นี่ดู
เออ
สำคัญนั่นแหละ
โอ้หกเจ็ดขีดเลยนี่ เออยังใหญ่ ว้า นี่มันนินนะนี่
ไหน
อ๋อจักเลียว
ดูแล
โอ้ เดี๋ยวปลดปลากันครับผม นี่ ของผมหน่อยก็พันดีดอง อืม พันดีว่ารุ่นโลเว้ยผมยังใส่หน่อยๆ
มันไม่พันไก่
ใส่สวย พอได้ครับ <laughs> ได้ตัวเดียวอยู่เลย อ่ะนี่ครับ
มันแห้งมาหายกยอเลย
ไปเดี๋ยวไปเอาปลาดุกกันครับ ได้มาแล้วได้มาแล้ว ดุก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  ดุกดุกดุก
อะไรกันเนี่ย นี่ไงนี่บ่ เลี้ยงไว้วันบ่
มันจะเคี้ยวมาอย่างใหญ่เลย <laughs> ขักเว้ย เอามาขักโพดเนาะ อีกตัวหนึ่งครับ จับ สองสอง
ไปหนึ่งแต้มครับผม มีรุ่นปลาใหญ่จ้ะ เห็นปลาช่อนครับ อ๋อพอได้รุ่น หนาวแล้วทีนี้ จุดใสสวย ไป สองหางเลย มาอีกหนึ่งครับตัวที่สี่ครับผมโอ้ ตัวที่สามไม่ได้ถ่ายดู ปลาช่อนท้องไฟจะออกไปแล้วครับ หาไม่เห็นเลย เป็นสวะใหม่เนอะ หาไม่เห็นครับ ลูกมีค่อยใหญ่ครับ น้อยๆจะจิจูอันนี้ไม่นี่ จะหากันเรื่อยๆครับ อืม เอาตัวที่ได้เนาะ ก็ดีบอย ปลาขาว เอาที่พอได้เอาที่ได้เอาที่ได้ อืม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  อืม อืม ไอเรา เห็นแขกเลย โอ้ทิ้งไปครับ สะสม พอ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  สะสมสะสม อืม โอ้ เฮ้ย อืม แค่กันอืม ปอดพืชเลย เอาตัวที่ได้นี่ อืมตัวไหนพอได้ก็เอา ไม่ได้ หลอดส่วนมากครับ หาหลอด หาหลอดเห
อย่างเดียวล้วนๆเลย
นี่ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ ใหญ่ก็หลอดแห ตอนนี้ยังหลอดแหครับ ดินแครกแครกดีแท้ อืม อืม อืมอืม อืม อืม
หลอด เอาที่ได้เอาตัวที่จับได้แล้วกัน โอ้อยู่นี่เต็มเลย ยี่ได้ไปทอดจักจานนี่นะ เอ๊ะ เอ๊ะที่มงวมนี่ เต็มปีเลยแหละ ต้องไปไหนแล้วครับ จับเอารถอีกแล้ว อืมอืม ระพึดระพึดเลย เอาที่ตัวได้เอาตัวได้ที่ได้ได้ครับผม โอเค แล้วกบเลย อืม จับมันเลยครับ อืมฝั่งนี้หมดแล้วเอาไปฝั่งกันต่อครับ เอาไม่หมดแล้วครับ พอได้พอได้พอได้กิน จับมือเปล่าก็ยังได้ครับ แต่ว่าก็ นั่น นี่ จับมือเปล่า
มันก็เคี่ยวอยู่นี่ครับเอ้า
ตรงนี้หลายตัวครับผม ปลาขาวปลาขาวเจ็บปลาขาวไปครับ อืม อู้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  อู้เห็นแค่ตรงนี้ โอ้ เหมาะครับตรงนี้ ใส่สวยๆใส่นี่ ว้าว แน่นอน ว่าจับตัวตัวแล้ว นี่ อุ้ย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  นี่ อันเหพอต้านทานแรงเสียดครับ แล้วก็จับเอา แล้วก็จับไม่ได้ดอก อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อืม อุ้ยโจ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 สองสองเลยสองเลย เอ้ยหลอดหมดเลย หลอดหมดเลย เอ๊ะมันจะ เอ้ย โอ้แห่งหลายนี่ เต็มไม้เต็มมือแต่จับไม่ทัน จับไม่ทัน ต้อง เอา หลอดหลอด ต้องเอาแหลง หนาๆครับ ถึงจะทันมัน แรงเสียดทานเอ้ย นี่ หมดแล้ว เราไปตรงนู้นต่อครับเนาะ ตัวหนึ่ง แค่สี่ห้าตัวก็เอา มาให้ความหวังผมอีกแล้วนี่ฟอร์ดปลาไหลพี่น้อง เอา ลองดูด้วยนะทีนี้ ปลาไหลปลาเซียนปลาไหล มันจะ โดนหรือเปล่าจะแม่นหรือเปล่า นี่ไงตัวมัน หน่วย ตัวเนี้ยตัวใหญ่ครับ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะ ลงแล้วหรือเปล่า ขอเทหน่อย ไม่เป็นไรเทแล้ว ไม่ออกก็โกย นี่ มีตัวนึง ปลาไหลน้อย จึ๊ก จึ๊ก ผมอยู่บนผมอยู่บน ไม่ตกต่ำก็อยู่บนอ่ะ ค่อย ลองวางค่อยมาหาแทงเอาครับ วางดีๆมาหาแทงเอา ไปทางไหน ฟอร์ดมันของเท ก็กุย ตึง ไหลน้อย จึ๊กจึ๊ก อยู่บนอยู่บน อยู่บน ลองวางไปมาหาแทงเอา ดีมาหาแทงเอา ไปทางไหน ฟอร์ดมันของเท ไปมาเลยแล้ว ไม่รู้หรือเปล่าที่นั่นเนี่ย เดี๋ยวก็ดูครับ เหนียวเลย ลงเหนียวเลย ลงไปไหนที่ ลงเอาเนี่ย ลงไปด้วย เอาเอาเอาเย็นตัว เอาไปไหนกัน หางแล้วเห็นหางแล้ว น้องเห็นไหม หางแดงๆครับ นี่ อืมนี่หางมัน เฮ้ย หางยังใหญ่ เอ้ยออกมาออกมาดิ อืม อืม โอ้ย กดตัวอยู่ในเนี่ยเอานี่ เดี๋ยวก็ออกมา ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ มาแล้วมาแล้ว ถอยเถอะถอยเถอะ อืม แย่มันออกแย่มันออกมา ออกมา มาแล้วมาแล้วไอ้นี่ อุ้ยอุ้ยมาลูกมาลูก โอ้ เหลืองซึงปึง อู้ ใหญ่ครับ ใหญ่หก กระทะหนึ่งเลย <laughs> โอ้หมันแล้วครับ ผลงานวันนี้ครับ นี่ปลาช่อนไซส์สวยกับปลาขาว ครึ่งกะละมังครับปลาดุกอีกสี่ตัวปลาช่อนสองตัวครับ ปลาขาวนี่ถ้า หวานแต่เช้านี่ได้หลายเลยแหละครับ เนาะ แล้วปลาไหลอีกหนึ่งตัวครับผมอ่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนละกันเจอกันคลิปหน้ากันนะครับสวัสดีครับผม เราจะเอาไปขายครับ